สวัสดีครับทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะครับเข้าสู่โชว์รูม CARACTION สาขาบางบอนนะครับพบกับผมต้อมเช่นเคยครับแล้ววันนี้ผมนำรถ Mazda มาแนะนำเพื่อนๆบ้างนะครับตัวนี้จะเป็นตัว Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวปี สองพันสิบสี่ และเครื่องยนต์ สองจุดสอง HI-RACER Cab ครับตัวนี้รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันกับตัวนี้ครับ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสี่ นะครับผมรายละเอียดนะครับเพื่อนครับตัวนี้จะเป็นแบบเดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนครับเจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีเลยนะครับผมตัวทรงตัวสีเต็มนะครับผมส่วนล้อแม็กนะครับตัวนี้จะได้ล้อแม็กแต่งไปเอาไป สิบแปด นิ้วยางปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม พี่ๆครับโคตรใหม่นะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆครับผมหูกระจกครับผมซ้ายขวา L เป็นโครเมียมครับมือจับประตูเป็นโครเมียมเช่นกันมีบันไดให้นะครับผมสวยๆด้านท้ายสวยๆเนียนๆนะครับผมส่วนไฟท้ายเนี่ยออกแบบมาได้แบบสวยงามนะโฉบเฉี่ยวนิดนึงออกจะแบบเป็นตาแบบคล้ายๆแบบเหี่ยวๆนิดนึง ส่วนด้านท้ายครับฝาทงฝาท้ายเดิมนะครับผมบันดงบันไดท้ายก็เดิมๆสวยๆแบบนี้เลยครับเพื่อนครับทุกๆอย่างสวยงามเดี๋ยวไปดูห้องผู้โดยสารกันครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในห้องผู้โดยสารกันต่อนะครับเพื่อนๆครับตัวภายในห้องผู้โดยสารนะครับผมคอนโซลหน้าครับสวยใสไร้ตำหนิเลยฮะ สวยใสมากๆเลยนะครับเพื่อนครับตำหนิไม่มีเลยนะครับผมเจ้าของเก่าดูแลดีมากๆนะครับตัวคอนโซลกลางนะครับผมวิทยุนะครับผมทุกๆอย่างเดิมนะครับผมสวยๆเนียนๆไม่มีตำหนิเลยร่องรอยตามการใช้งานแทบไม่มีนะครับเพื่อนครับช่องแอร์นะครับผมเดิมๆนะครับผมแอร์เย็นๆเพลงเพราะๆนะครับผมตัวแอร์แบบ manual นะครับผมพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลนะฮะเลขไมล์ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนะครับผมส่วนตัวเบาะนะครับตัวเบาะนี้จะเป็นตัวเบาะหนังนะครับดำด้ายแดงนะครับผมไม่ขาดไม่ชำรุดนะครับสามารถใช้งานได้ยาวๆนะครับภายในภายในผมทำความสะอาดให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมและตัวนี้ครับจะเป็นตัวแบบ smart cab นะครับเพื่อนครับสามารถเปิด cab ได้ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผมตัวเบาะ cab ด้านหลังครับผม เบาะหนังนะครับไม่ขาดไม่ชำรุดลำโพงมีให้ทุกจุดนะครับสามารถใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับผมน็อตประตูเดิมนะครับผมสวยๆเนียนๆนะครับผมตัวกระจกนะฮะปรับไฟฟ้านะครับออโต้ให้หนึ่งบานนะครับผมต่อไปครับครับเราไปดูห้องเครื่องยนต์กันเรามาดูกันต่อที่ห้องเครื่องยนต์นะครับผมเริ่มที่ฝากระโปรงกันก่อนตัวฝากระโปรงเดิมๆนะครับสตรงสติกเกอร์อยู่ครบนะครับผมมาดูกันที่ตัวเครื่องยนต์กันบ้างตัวเครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะครับผมระบบเบรกนะครับเป็นดิสเบรกนะฮะและตัวนี้ครับแอร์บงแอร์แบ็กจัดให้ครบนะครับของเหลวน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับเพื่อนครับและคันนี้ผมยังมี warranty เครื่องยนต์และเกียร์ให้อีกหกเดือน ห้าพัน กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมกลับมาได้ บี ที ห้าสิบ Pro ตัวนี้ครับปี สองพันสิบสี่ เกียร์ manual นะครับผมเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลราคานะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ สี่พันสองร้อย บาทต่อเดือนเท่านั้นเองตลอดอายุสัญญานะครับผมเครดิตดีนะครับออกรถเพียงแค่ เก้า บาทเท่านั้นครับฟรีดาวน์ฟรีจัดฟรีโอนฟรีประกันภัยมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับผมและมีบริการจัดส่งรถนะครับผมถึงหน้าบ้านเช่นกันหากเพื่อนๆสนใจครับสายด่วนครับ ศูนย์ เก้า ศู ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หก ศูนย์ หก หก ครับ หรือแอดไลน์มาได้ที่แอด bangboncar นะครับผมหรือ คิว อาร์ Code ครับสามารถแอดไลน์มาได้เลยแคปหน้าจอแอดไลน์มากันได้เลยสำหรับวันนี้ที่นี่CARACTION สาขาบางบอนสวัสดีครับ